เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสุชาติชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มอบหมายให้กรมทรัพยากรน้ำจัดฝึกอบรมเจ้าหน้าที่และเครือข่ายในการเตือนภัยระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก Early Warning System ในเขตจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง ณ โรงแรมเชียงใหม่ออคิด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายสมคิดปัญญาดีผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมเพื่อให้ผู้เข้าร่วมประชุมได้รับทราบและเข้าใจกับระบบเตือนภัยล่วงหน้าน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากของกรมทรัพยากรน้ำพร้อมกับพัฒนาความรู้ความเข้าใจและเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านการเตือนภัยให้กับเจ้าหน้าที่และเครือข่ายการเตือนภัย ในการนี้นายธีรชุนบุญสิทธิ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำมอบหมายให้นายวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยาจัดการฝึกอบรมครั้งนี้โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมได้แก่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้รู้ประจำสถานีเตือนภัยล่วงหน้า ผู้นำชุมชนในเขตจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน และจังหวัดลำปาง เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำเข้าร่วมอบรมประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการเฝ้าระวังแจ้งเตือนในภาวะวิกฤตและลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติให้แก่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ สวัสดีครับ ผมวรพัฒน์ธรรมประทีปผู้อำนวยการกองวิจัยพัฒนาและอุทกวิทยากรมทรัพยากรน้ำครับ วันนี้เรามาอบรมเครือข่ายการแจ้งเตือนภัยนะครับสำหรับผู้รู้นะครับ ผู้นำชุมชนฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ ท่านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนะครับ ท่านป้องกันและบรรเทาสาธาสาธารณภัยจังหวัดนะครับสำหรับการประชุมซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยครั้งนี้ เป็น เวทีที่เชียงใหม่มีผู้เข้าร่วมการประชุมเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ คนนะครับ มีสถานีแจ้งเตือนภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสองร้อยยี่สิบสอง สถานีนะครับ ในปีนี้เราจะปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนะครับจำนวน เก้าสิบ สถานีนะครับ ในการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพนี้ก็เป็นการดำเนินการปรับปรุงอุปกรณ์ให้มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ มีการเก็บข้อมูลได้ดียิ่งขึ้น มีการส่งสัญญาณที่แรงขึ้นนะครับ การปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับการแจ้งเตือนภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับสำหรับพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยเราจัด เวทีมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับในปีนี้ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งทั้งประเทศเนี่ยเราจะจัดเวทีซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยเนี่ยทั้งหมดปีนี้ ยี่สิบสี่ เวทีนะครับทั่วประเทศครับ ที่เชียงใหม่ก็เป็นเวทีสุดท้ายของในรอบปีนี้นะครับ แล้วคิดว่าปีหน้าเราคงมีการซักซ้อมการแจ้งเตือนภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้ผู้มีส่วนร่วมนะครับ ผู้รู้เครือข่ายการแจ้งเตือนภัยมีความพร้อมในการแจ้งเตือนภัยรับสถานการณ์จริงนะครับ โดยเฉพาะที่ผ่านมาคือช่วงพายุคาแมกีนะครับ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยช่วง หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนครับ ครั้งนี้ก็เป็นการซักซ้อมการแจ้งเตือนภัย คิดว่าจะมีประโยชน์กับพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่อย่างมากครับ ขอบพระคุณครับ